สวัสดี Socialcam ไม่มีอะไรมาก วันนี้แค่อยากจะบอกว่ามาขายของ เดี๋ยวก็พูดได้แค่นี้ทำไมไม่จบอ่ะ Socialcam ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะขายของ นี่เลยของเรา Max Slin อาหารเสริมนะคะสรรพคุณมีอะไรบ้างที่รักว่าไปสิค่ะ
ก็ ล้างลำไส้นะจ๊ะตัวเองดีท็อกช่วยล้างพิษในลำไส้ ผลไม้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เฮ้ย กูไม่ผ่านกูไม่ชอบตัวเองวิธีกินของเรานะคะง่ายๆเลยค่ะเปิดฝาขวด ฉีกค่ะ ฉีกนะคะ เสร็จแล้ว เทค่ะ ดูนะคะ เทค่ะ เทลงไปค่ะคอคอนิดนึงนะคะ เท เท
อืมอืม
เรียบร้อยเทเสร็จแล้วนะคะเขย่าค่ะเขย่าให้มันเข้ากันต้องเขย่าแรงๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ สักครู่นะ
อืม
จากนั้น ดื่มค่ะที่รัก ดื่มค่ะ
เปิดให้หน่อยสิ
ได้ค่ะดื่มทั้งหมดเลยนะ อุ้ยสุดยอดอ่ะ
อืม
กินหมดเลยสิคะ
อืม
กินหมดเลยค่ะ
อืม
คนอื่นเขาจะได้เชื่อ ยะ เก่งจังเลยอ่ะอุ้ย ลำไส้สะอาดหมดจดค่ะไม่ต้องกลัวกินขนาดนี้ เรียบร้อยนะคะ ว้าว